วันนี้นะคะได้รับโจทย์จากเพื่อนสาวนะคะ บอกว่าอยากจะได้กระเป๋าสักใบหนึ่งที่สามารถที่จะใส่ร่มได้แล้วก็มีความจุใส่ของแบบได้เยอะแยะ แต่ว่าไม่เอาใบใหญ่นะ เอาแบบว่าใบแบบขนาดกระทัดรัด แนะนำเลยจ้ะรุ่นนี้เลยจ้ะ สาวๆจ๋านี่นะคะ จากแบรนด์ Bostanten นะคะ นี่นะคะเป็นงานหนังแบบ PU นะคะแล้วก็มีหลากสีให้เราได้เลือกด้วยนะ มาดูกันจ้ะใบแค่นี้จุอะไรได้นี่นะคะ เรียกว่าใบใหญ่นะคะ จุของเยอะนะคะ อันดับแรกเลยที่เพื่อนสาว request มานะคะ ก็คือว่าจะต้องใส่ร่มได้รุ่นนี้นะคะ ใส่ร่มได้นะคะ แล้วก็ยังจุกจิกจุกจิกนะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นพัดลมนะคะ power bank นะที่มันสามารถที่จะแบบพับได้นะคะ ก็เรียกว่าต้องมีนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโทรศัพท์มือถือนะ ตัวนี้เรียกว่าใส่ได้ 2-3 เครื่องเลยกันเลยทีเดียวนะ นี่นะคะแล้วยังมีของจุกจิกนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นครีมกันแดดนะคะ ที่แบบว่าต้องพกนะ สมัยนี้แดดแรงนะคะ แล้วก็ยังมีนี่นะคะสเปรย์เย็นนะ นี่นะคะ ก็เป็นสเปรย์พ่น